สวัสดีครับพี่น้อง เจอกันคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้มาเฮ็ดไก่ใต้น้ำพี่น้อง นี่ไก่ใต้น้ำพี่น้อง เอาน้ำไว้เนาะพี่น้อง ไก่ใต้น้ำพี่น้อง ไก่ใต้น้ำ นี่พี่น้อง ไก่ใต้น้ำ นี่พี่น้อง ไก่ใต้น้ำ นี่พี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้อง เนี่ย กำลังเดือดเลยพี่น้อง ไก่ใต้น้ำพี่น้อง ไก่ใต้น้ำ วิธีนึ่งไก่ใต้น้ำพี่น้อง ครับ เอาน้ำขึ้นพี่น้อง ให้มันสุก ไก่ใต้น้ำ ครับผม รอดูหน้าตาพี่น้อง